เลียมเคยใช้งานอามากิจริงๆไหม มีการพูดคุยกันมาหลายรอบนะครับว่าจริงๆแล้วเลียมนะใช้งานอามากิจริงๆหรือยัง จากคำยืนยันของอามากิครับ ตั้งแต่นิยายเล่มหนึ่งถึงเล่มสี่เลียมนั้นยังเป็นหนุ่มซิงอยู่ นั่นก็คือเลียมยังไม่เคยใช้งานอามากิเลยด้วยซ้ำแต่นี่คือตั้งแต่นิยายเล่มหนึ่งเล่มสี่นะครับ ในตอนนั้นคือเลียมพูดคุยว่าเฮ้ยเขาจะไปเที่ยวผู้หญิงเขาจะไปตีหม้อคือพูดแบบจริงจริงจังนะฮะพูดแบบต่อหน้าเพื่อนว่าโอ้ฉันตีหม้อเรื่องแค่นี้ฉันทำได้อยู่แล้ว แต่ความเป็นจริงคือเลียมนั้นยังเป็นหนุ่มซิงและยัง virgin อยู่ และสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่อามากิยืนยันด้วยตัวเองเลยว่าเลียมอ่ะยังไม่เคยยังไม่โดนเปิดเลยทำอย่างมากก็แค่นอนกับนอนกอดแค่นั้นเอง นอนหนุนตักแค่นั้น และก็ไม่ทำอย่างอื่นเลย จนในช่วงนิยายเล่มห้าคือเลียมจะยืนยันว่าเขาจะต้องกลายเป็นเจ้าแคว้นโฉดที่สมบูรณ์แบบให้ได้ เขาจะตีหม้อทุกวันเลย แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ตี แถมยังมีมาบอกอีกว่าฉันจะทำให้โรซิต้าน่ะเสียใจที่ได้หมั้นกับคนอย่างฉันซะด้วย แต่สุดท้ายโรซิต้าก็เข้าใจว่าเลียมเป็นคนรักครอบครัวไปซะได้